ห้า ข้อที่ทุกคนควรรู้ก่อนไปทำงานบนเรือสำราญมีอะไรบ้าง ข้อที่ หนึ่ง ก่อนที่เราจะตัดสินใจไปทำงานบนเรือสำราญเราต้องรู้เลยว่าการทำงานบนเรือสำราญไม่มีวันหยุด โดยเฉลี่ยแล้วเราจะทำงานประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงต่อวันในช่วงวันที่ Sea Day แล้ววันที่เรือจอด Port Day ก็จะประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงต่อวัน ทำงานลากยาวๆจนจบ contract บางคนอาจจะ หก เดือน หรือบางคนก็อาจจะ เก้า เดือน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ offer แต่ละเรือที่เขาจะให้เรานะครับผม และถ้าเราโชคดีหน่อยอาจจะได้ไปเจอเรือที่เขาจอด dry dock หรือว่าจอดซ่อมนั่นเองนะครับ แต่ก็อาจจะนานๆทีบางเรือก็อาจจะวิ่งประมาณ ห้า ปีถึง สิบ ปีถึงจะจอดซ่อมครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความโชคดีของเรานะครับผม ถ้าเรือจอดซ่อม dry dock ไม่มีแขกไม่มี passenger อย่างนี้เราก็จะทำงานประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน และก็ที่สำคัญที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือมีวันหยุดให้ด้วย และข้อที่ สอง สิ่งที่เราควรรู้ก่อนไปทำงานบนเรือสำราญนั่นก็คือทุกอาทิตย์หรือว่าทุก cruise ก็จะมี Crew Round Crew Round ก็คือ Cabin Inspection ก็คือทุกๆอาทิตย์หรือว่าทุกๆ cruise ก็จะมีการตรวจห้องความสะอาดของลูกเรือ อันนี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในการอยู่ร่วมกันกับคนส่วนมาก เราก็ต้องคุยกันกับ roommate แล้วว่าอาทิตย์นี้ใครจะรับผิดชอบส่วนนั้นส่วนนี้ หรืออาทิตย์นี้ใครจะทำความสะอาดห้องน้ำอาทิตย์นี้ใครจะทำความสะอาดบริเวณในห้อง อันนี้เราก็ต้องไปคุยกับ roommate ห้องข้างด้วย เพราะว่าเราใช้เป็นห้องน้ำแชร์กัน และสิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือบางทีเราทำงานตอนบ่ายเราต้องตื่นมาเก้าโมงเช้าเพื่อที่จะออกมาข้างนอกห้องแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจห้อง หลังจากนั้นเราค่อยสามารถกลับเข้าไปนอนต่อได้ อันนี้ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือเราสูญเสียเวลาพักผ่อนนั่นแหละครับ เพราะว่าเราก็ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อจะมา standby แล้วก็ออกไปรอที่หน้าห้องของเรา แต่ก็ว่าแหละครับผมเราทำงานกับองค์กรใหญ่ๆทำงานกับคนหมู่มาก ทุกๆที่ก็ย่อมมีกฎมีระเบียบเป็นเรื่องธรรมดานะครับ และข้อที่ สาม นั่นก็คือ drill หรือถ้าเป็นทางการเขาก็เรียกว่า a muster drill คือการซักซ้อมหรือว่าการออกตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยให้กับแขกผู้โดยสาร หรืออาจจะเป็นการซักซ้อมใช้สำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉิน เวลาที่เกิดเหตุการณ์บนเรือนู่นนี่นั่น เราควรที่จะไปที่ไหน เราควรจะทำตัวยังไง และลูกเรือแต่ละคนก็จะมี station เป็นของตัวเอง ในตอนเช้าเราก็ต้องรอฟังเสียงจากกัปตันประกาศ หลังจากนั้นเราก็มาที่จุดรวมพล station ของเรา ทางหัวหน้าก็จะแจกใบ station ที่เรารับผิดชอบ แล้วก็ไปตาม map ของเรือต่างๆ แล้วก็ออกตรวจว่ามีเหตุการณ์ปกติไหม อันนี้ก็สามารถใช้ได้กับหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเช็คกำลังพล บางทีลูกเรืออาจจะสูญหาย อาจจะไม่อยู่บนเรือ หรือว่าบางทีแขกอาจจะสูญหายอย่างนี้ก็อันนี้ก็เป็นการรวมพลเพื่อเช็คต่างๆ เพราะว่าเรือค่อนข้างลำที่จะใหญ่ บางทีเราต้องต้องการคนจำนวนมากเพื่อออกตรวจเช็คความปลอดภัย และหลังจากนั้นเราก็ต้องฟังประกาศจากกัปตันให้ดีๆ แล้วค่อยโทรไปรายงานตามหมายเลขตามเบอร์โทรที่ในกระดาษที่หัวหน้าให้มา หลังจากนั้นก็บอกเขาว่าเราไม่พบเหตุการณ์ผิดปกติ และโดยส่วนมากเราก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที บางทีก็อาจจะ หนึ่ง ชั่วโมงก็มี อันนี้ก็ถือว่ารวมอยู่ในรายชั่วโมงการทำงานของเราด้วยนะครับ และข้อที่ สี่ สิ่งที่เราควรจะรู้ก่อนไปทำงานบนเรือสำราญนั่นก็คือเรื่องของเวลาหรือว่า time zone change นั่นเอง ก็ต้องขอบอกก่อนว่าเรือสำราญเราไม่ได้วิ่งอยู่แค่ในประเทศเดียว ฉะนั้นแล้วเราต้องคอยมาเปลี่ยนเวลา time zone ของแต่ละประเทศของแต่ละที่ก็อาจจะแตกต่างกันออกไป อย่างเช่น ตอนนี้เรือวิ่งอยู่阿拉สกาแล้วพรุ่งนี้ก็จะไปถึงแคนาดาอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีป้ายติดประกาศตามโรงอาหาร หรือว่าตามลิฟต์ต่างๆ ที่ crew area ว่าอย่าลืมให้เปลี่ยนเวลาประมาณตีสองเป็น one hour forward one hour forward ก็คือเราต้องตั้งนาฬิกาบวกเพิ่มอีก หนึ่ง ชั่วโมง สมมุติว่าผมเลิกงานตีสองใช่ไหมผมก็ต้องมานั่งตั้งนาฬิกาผมเป็นตีสามนั่นเอง ก็เท่ากับว่าเราสูญเสียเวลาพักผ่อนไปอีก หนึ่ง ชั่วโมงทุกคน แต่ก็อย่าลืมไปว่าวันที่เรือกลับเราต้องมาตั้งนาฬิกา one hour backward ขึ้นมาเหมือนเดิม ก็เท่ากับว่าสมมติว่าเลิกงานห้าทุ่มอย่างเงี้ยเราก็ต้องตั้งนาฬิกาเป็นสี่ทุ่มเท่ากับว่าเรามีเวลาเพิ่มอีก หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหม และโดยส่วนมากวันที่เขามีปาร์ตี้เขามักจะจัดใน one hour backward นั่นแหละ และข้อสุดท้ายสิ่งที่เราควรจะรู้ก่อนไปทำงานบนเรือสำราญนั่นก็คือ ไม่ใช่ว่าทุก port เราจะสามารถออกไปเที่ยวได้นะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเอองานเรือสำราญเวลาเรือจอดเราก็ออกไปเที่ยว เวลาเรือจอด port นั้น port นี้เราก็สามารถออกไปเที่ยวได้ทุก port เอาจริง ๆ ก็มีบาง port ที่เขาสงวนไว้ไม่ให้ลูกเรือออกไปนะครับผมอย่างเช่น port ช่องแคบปานามาอย่างนี้ก็มีแค่แขก passenger ออกไปได้แค่นั้นนะครับผมเพราะในระหว่างที่เรือสูบน้ำเข้าสูบน้ำออกในผ่านช่องแคบเนี่ยผู้โดยสารหรือว่า passenger ไม่สามารถขึ้นมาบนเรือได้ครับผมเขาจึงให้แขกไปขึ้นเรืออีกท่าหนึ่งหรือว่าในตัวเมืองเขาก็จะรอรับอยู่ที่ตรงนั้นเลย เราจึงมีโอกาสได้แค่เซลฟี่กับช่องแคบปานามาแค่นั้นนะครับ ผมก็ถือว่าเออได้มาเยือนจุดๆนั้นแล้วแหละถึงจะไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยก็ตาม และในบาง port ที่เป็นวันโชคร้ายนั่นก็คือวันที่มีพายุเข้า อันนี้เรือสำราญก็ไม่สามารถที่จะจอดเทียบท่าได้นะครับ ผมฉะนั้นแล้วเราก็ต้องทำงานเป็น Sea Day สิบสาม ชั่วโมงต่อไป และนี่ก็คือ ห้า ข้อที่เราควรจะต้องรู้ก่อนมาทำงานบนเรือสำราญนะครับ แน่นอนครับผมการทำงานบนเรือสำราญไม่ได้สะดวกสบายเหมือนที่ทุกคนคิด เพราะเราต้องอยู่กับคนหมู่มากอยู่กับองค์กรใหญ่ๆก็ต้องย่อมมีกฎมีระเบียบเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับใครที่อยากทราบข่าวสารการสมัครงานเรือสำราญว่ามีบริษัทไหนเรือไหนเปิดรับสมัครอยู่ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook ผมได้นะครับ Dollson Drunker ตามติดชีวิตลูกเรือสำราญสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นข่าวสารดีๆ ให้กับคนที่สนใจไปทำงานบนเรือสำราญด้วยนะครับ สวัสดีครับ